สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยตาสว่างทั้งอาเซียนวอลเลย์บอลชายไทยถล่มใส่เวียดนามยับคอมเมนต์รู้แจ้งแล้วแชมป์ในรอบ 7 ปีไม่ใช่พลุมาพูดถึงหลังเกมท่านผู้ชมครับใน stage ที่ 2 ในศึกของซีวีลีกนะครับประเภทชายท่านผู้ชมครับหลังจากที่ stage แรกเนี่ยชายไทยของเราครับสามารถคว้าแชมป์นะครับในรอบ 7 ปีไปได้นะฮะต้องบอกว่าเป็นแชมป์ที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าเป็นแชมป์ที่สื่อเอเชียเองโดยเฉพาะสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียต่างก็ยอมรับนะครับว่ายังไม่มีใครทำได้แบบนี้โดยการเอาชนะ 3-0 เซตนะครับทั้ง 3 เกมเลยนะฮะทางฝั่งของโค้ชปาร์คกีวอนได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับไปทั่วทั้งอาเซียนเลยไม่ว่าจะเป็นอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามต่างก็มาพูดถึงเลยครับ head coach ทีมชาติไทยของเราที่เข้ามายกระดับเลยครับให้วอลเลย์บอลชายเนี่ยโอ้โหโด่งดังอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู line up กันหน่อยครับโค้ชปาร์คกีวอนจัดใครลงมาบ้างสำหรับในการลงเป็นตัวจริงในเกมนี้แหละครับตามภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมทางฝั่งไทยของเรานะครับนภาเดชนะชัยวัฒน์ถุงคำอนุชิตกิตดานินสวัยนะครับอนุรักษ์พันรำและธนพัฒน์นะฮะท่านผู้ชมเซตแรกนี่ก็ต้องบอกว่าคืนชีพเลยครับสำหรับชายไทยของเราท่านผู้ชมครับโอ้โหหนุ่มๆไทยของเราครับถูกเวียดนามนำไปก่อนถึง 6-7 แต้มท่านผู้ชมครับเหลือจะเชื่อเหมือนกันครับทุบแซงเฉยครับในช่วงกลางเซตท่านผู้ชมต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ทำเอาเวียดนามต้องขยี้ตาแล้วครับโอ้เหลือจะเชื่อนึกว่าเซตแรกเนี่ยจะเป็นของเวียดนามไปแล้วนะครับแต่ไม่ครับโค้ชปาร์คกีวอนนี่ของแท้ท่านผู้ชมครับโอ้โหแก้เกมลงมาและทำให้ไทยของเราเนี่ยนะครับพลิกกลับมาชนะได้ท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะใครที่ดูที่ผมเชื่อว่าน่าจะขยี้ตาอยู่พอสมควรแม่ใครเห็นก็บอกว่าเวียดนามชนะครับเซตแรกเนี่ยโอ้โหกลับมาได้ยังไงครับเบรกเกมเสิร์ฟและทำแต้มไล่จี้ขึ้นมาและใช้การบล็อกเหนียวๆของเราครับบล็อกเอาเวียดนามเหวอกันไปทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าส่ายหัวเลยครับสำหรับนักวอลเลย์บอลเวียดนามเองไม่รู้จะหยุดไทยยังไงพอทำแต้มไม่ได้ก็เริ่มตกใจกันแล้วทำพลาดเองเสิร์ฟพลาดบ่อยฮะต้องใช้คำว่าไทยฆ่าไม่ตายท่านผู้ชมครับโอ้โหเหลือจะเชื่อแสดงเห็นถึงความกดดันของทางฝั่งเวียดนามเขาเลยนะครับในการพบกับไทยของเราในเกมนี้นี่คือเบอร์ 2 ของอาเซียนนะครับอันดับที่ 54 ของโลกหยุดนภาเดชกับอรักของเราไม่ได้เลยครับเวียดนามฮะเจอปืนใหญ่คู่เข้าไปยอมรับว่าหัวเสาหนักหน่วงจริงนภาเดชวันนี้ทางฝั่งของเวียดนามก็พยายามแล้วนะครับแต่บล็อกของเราก็ยังคงดีอยู่นะครับโดยเฉพาะกฤษดานินสวัยยังคงลงมาช่วยทีมได้เยอะมากนะครับท่านผู้ชมโอ้โหต้องยอมรับจริงๆนะจังหวะที่ไล่จี้มาเนี่ย16-18เนี่ยผมนี่โอ้โห ลั่นเลยท่านผู้ชมครับจนมา20-20นี่นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหชัดเลยครับว่าโค้ชปาร์คนี่สมองเพชรมากๆท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะ เฮ้ยไม่คิดว่าจะทำกันได้ถึงขนาดนี้สำหรับหนุ่มไทยของเรานะครับและแต้มก็สูสีเหมือนเดิมเลยนะครับนะเหมือนที่เคยเจอกันในช่วงเซตแรกนะครับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องบอกว่าเราก็มาปาดนะฮะแซงหน้าเอาช่วงท้ายเซตอีกแล้วนะครับ โอ้เป็นผลงานที่ แม่ไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกันนะเราเนี่ยแซงไป23-21นะครับแล้วก็แซงยาวเลยท่านผู้ชมครับเซตเนี้ยเซตแรกเนี่ยจบไปนะครับ25-22ท่านผู้ชม ชนะเฉยฮะโอ้โหเหลือจะเชื่อครับชนะเฉยครับโอ้โห แม่สุดจริงๆครับหนุ่มไทยของเราครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการลงเล่นนะโอ้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะเสียแต้มให้กับไทยของเราเนี่ยรูดเลยนะครับทางฝั่งของเวียดนามเองฮะโอ้สุดจริงพอมาในเซตที่2ครับเหมือนเจอภาพจำในนัดที่เจอกับฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมครับเวียดนามช็อกฮะตั้งแต่เซตที่2เลยท่านผู้ชมเพราะว่าไทยของเราทุบใส่ทำแต้มทิ้งห่างบ้างทีนี้นะครับแม่เซตแรกนี่ทิ้งฉันใช่ไหมว่าอย่างนั้นนะครับไทยขอคืนเลยกันนะครับโอ้โหช่วงต้นเกมเนี่ยทำแต้มห่างถึง8-2กันเลยทีเดียวนะครับเวียดนามถึงกับช็อกเลยทีนี้ช็อกกันทั้งประเทศผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าการมาแข่งขันในครั้งนี้ในฐานะของทีมอันดับ2ของอาเซียนและทีมอันดับ3ของซีเกมเนี่ยมีความหวังคาดหวังเยอะมากสำหรับวอลเลย์บอลของเวียดนามชุดนี้ท่านผู้ชมครับแต่รูปเกมที่มาแบบนี้โอ้โห bye bye เลยครับโค้ชดิงเตรียนฮะทางโค้ชปาร์คไม่ได้เลยท่านผู้ชมมีข่าวคราวว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของโค้ชดิงเตรียนนะท่านผู้ชมครับในการคุมทีมชาติเวียดนามในประเภทชายนะเอ้ยโค้ชปาร์คครับทำโค้ชเวียดนามตกงานซะแล้วท่านผู้ชมครับเล่นกันอย่างนี้นะบอกว่านะฮะถึงแชมป์แน่นอนนะฮะและทำเอาฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยจะต้องผวากันแล้วท่านผู้ชมครับนะแต้มเนี่ยนำห่างเวียดนามถึง8-3นะครับก็ต้องบอกว่าเราเองก็เสิร์ฟดี ตัวหัวเสาคมบอลเร็วเยี่ยมนะครับเวียดนามพลาดเยอะเพราะว่าเขารับบอลแรกเราไม่ได้ท่านผู้ชมครับพอรับบอลแรกไม่ได้ก็เรียบร้อยเลยครับเหมือนกับหยุดแต้มของเวียดนามไปโดยปริยายแต้มเราก็ทิ้งห่างกันไปเรื่อยๆเลยครับนะต้องบอกความมั่นใจของหนุ่มๆไทยเนี่ยมาเรื่อยๆเราเอาบ้างเลยครับทำแต้มทิ้งห่างไปมากถึง6แต้มเลยครับท่านผู้ชม10-4ซึ่งเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับที่เวียดนามช็อกฮะท่านผู้ชมครับ ในเซตที่2นี่เล่นสบายเลยเพราะว่าเราไม่เหมือนเวียดนามครับพอเรา นำแล้วเนี่ยเรารักษาสกอร์ได้เวียดนามนำแล้วเนี่ยหล่นฮะโดนเราแก้เกมแล้วจนเราปาดหน้าแซงชนะได้นี่มันคนละเรื่องเลยนะก็ถือว่าโค้ชปาร์กีวอนนี่ต้องยกเครดิตให้เลยว่านี่ของแท้จริงๆแล้วนะครับจะต้องขยี้ตาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเซตที่2ไทยของเราเอาชนะได้สบายๆท่านผู้ชมครับขึ้นนำเป็น2-0 เซตนะครับพอมาในเซตที่3นะฮะท่านผู้ชมครับอีหลอบเดิมเลยครับเหมือนในเซตที่2ไทยของเราคงแข็งแกร่งทำเอาเวียดนามนี่ถอดใจ สภาพเหมือนเซตที่3ที่เจอกัน stage แรกเวียดนามถอดใจครับท่านผู้ชมงานนี้คอมเมนต์เดือดครับเพราะว่ายังไม่ได้จบเกมเลยครับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามแห่แหนฮะโอ้ยออกมาพูดถึงวินาศสันตโรอัปยศกันยกใหญ่นะครับออกมาด่าใส่ทางฝั่งของโค้ชเตียนรินแห่ไล่โค้ชนะฮะท่านผู้ชมครับรวมถึงบอกให้ล้างระบบวอลเลย์บอลชายชุดนี้ซะ ไม่ต้องเอาไปแข่งในซีเกมนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับหลังจากที่ไทยของเราเอาชนะไป3-0 เซตเนี่ยย้ำแค้นได้อีกครั้งนะครับสำหรับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านแรกครับบอกว่า นำขนาดนี้ยังแพ้ ต้องทบทวนกันใหม่แล้วสำหรับสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก่อนที่จะส่งทีมแข่งขันควรที่จะตรวจสอบผู้เล่นและโค้ชให้ดีก่อนเอามาแบบนี้น่าอับอายคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าจริงๆนะพวกคุณตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดเรื่องราวบ้าๆแบบนี้ขึ้นใช่ไหม แข่งขันกันในช่วงต้นเกมคุณนำเขาไปถึง6แต้มแต่คุณกลับมาแพ้แบบนี้เนี่ยนะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าฉันดูวอลเลย์บอลมาก็บ่อยฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่เปลี่ยนโค้ชฉันก็คงจะไม่ดูอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าไม่มีเกมวอลเลย์บอลไหนที่ช้าได้เหมือนที่เวียดนามเล่นแล้วนี่เป็นประเภทชายนะไม่ใช่ประเภทหญิงคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าควรเปลี่ยนโค้ชทันทีโค้ชแย่เกินไปคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าวอลเลย์บอลชายเวียดนามจะเล่นดีแค่ไหนก็ยังคงแพ้ไทยอยู่ดีคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เวียดนามทีมอันดับที่54ของโลกซึ่งสูงกว่าไทยณปัจจุบันพวกเขาอยู่เพียงแค่64แต่เพียงเท่านั้นซึ่งห่างกันอยู่10อันดับแต่เราเล่นได้แค่นี้มันเกิดอะไรขึ้นคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่เข้าใจเลยว่าผู้เล่นเวียดนามไปแข่งขันในระดับนานาชาติมากี่ปีแล้วทำไมยังไม่พัฒนาคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ายุติเถอะยุบไปซะล้างระบบไปให้หมดเปลี่ยนยกชุดใหม่เลยทั้งสมาคมโอ้โหคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นนำอยู่7แต้มแต่แพ้25-22 2 ช็อกฮะท่านผู้ชมช็อกครับคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเบื่อและเบื่อที่จะดูแล้วแบบนี้รับไม่ได้คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเตือนแล้วว่าให้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่โค้ชเองก็สมควรเปลี่ยนก็ยังดื้อดึงที่จะส่งไป คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจึงล้าหลังในการที่ใช้โค้ชดิงเตรียนมาดูแลแบบนี้คุณไม่มีเงินก็น่าจะมีทางอื่นที่จะหาโค้ชใหม่เข้ามาดูแลได้คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าดูแล้วโมโหมากนำไปตั้ง6แต้มแต่พ่ายแพ้มันน่าอับอายแบบนี้ไม่ต้องกลับมาที่เวียดนามอีกต่อไปไม่ให้เข้าประเทศแล้วคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ายุบทีมวอลเลย์บอลชายซะแล้วไปสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลหญิงแทนคุณเล่นแบบนี้ทำให้ประเทศนั้นอับอายคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าควรละอายใจนะโค้ชคุณควรที่จะลาออกไปซะนะฮะทิ้งทวนแน่นอนท่านผู้ชมครับคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ายังเหมือนเดิม เหมือนกับ stage แรกที่เราเล่นกับพวกเขาแต่ครั้งนี้เราช็อตเร็วในเซตที่2คิดเหมือนกันกับผมอะคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า แม่เกิดอะไรขึ้น เกมแรกก็แพ้ซะแล้วคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าอีก30ปีอีก70ปีก็คงตามไทยไม่ทันคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าการซ้อมเนี่ยซ้อมกันยังไงถึงผลงานออกมาแบบนี้คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่านี่ใช่ประเทศไทยใช่ไหมนึกว่าเป็นญี่ปุ่น <laughs> คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแพ้ไปอีกแล้ว3ต่อเซตว่าอย่างนั้นนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่านะขึ้นนำเขาแต่ปิดไม่ลงประเทศไทยฆ่าไม่ตายคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ายอมรับว่าโค้ชปาร์คกีวอนยกระดับไทยขึ้นมาเห็นได้อย่างชัดเจนคงจะชัดเจนแล้วว่าเราตามหลังไทยแล้วณปัจจุบันนะครับโอ้โหเดือดฮะท่านผู้ชมครับแม่นี่คือความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับที่ออกมาพูดถึงในเกมนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยนะครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยที่รับชมกันอยู่จบคลิปอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ EP นี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ